มู่เฟิงอดทนไว้ก่อนนะ จะหลับนะ ฉันจะพานายกลับบ้านเอง พี่ฮะ ได้ตายเพื่อพี่ ได้เป็นพี่น้องกับพี่ ชีวิตนี้ของฉันก็คุ้มแล้ว ชาติหน้าเรามาเป็นเพื่อนกันอีกนะ ฝากดูแลพี่สาวฉันด้วย มู่เฟิง ความแค้นเมื่อสี่ปีก่อน ฉันจะให้พวกแกได้ชดใช้ นายท่าน พวกแมลงในนรกเลือดมันมาก่อความรำคาญให้กับนายท่านหรอครับ หนึ่งในผู้นำอาณาจักรแห่งความมืดราชาคลั่ง ชิงห้าว กระผมจะไปสั่งให้กำจัดเดี๋ยวนี้ วิญญาณกระหายสงครามอินเมี่ย ไม่ต้อง ข้อมูลผิดพลาด ราชาคลั่งอยู่ที่นี่ เออ เป็นไปได้ยังไงราชาคลั่งอย่างนั้นเหรอ รีบหนีเร็ว ต่อหน้าราชาคลั่งไม่มีทางต่อกรได้แน่ พวกเรามาไม่ทันการต้องรบกวนถึงนายท่าน ขอนายท่านโปรดอภัยให้ด้วย อินนี่หายไป ลูกกระจอกของหลงเหยียนก็มาอยู่ที่นี่ ฮ่า ถ้ายังไม่กลับไปใครบางคนคงคิดว่าฉันตายไปแล้วจริงๆ กลับหลงเหยียนเดี๋ยวนี้ ครับ เที่ยวบิน บี เจ็ดสองศูนย์ จากอินจีเดินทางไปยังเมืองเทียนหลานกำลังจะขึ้นบิน ขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง เซียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีให้บริการค่ะ ถึงจะได้ของที่องค์กรต้องการมาก็เถอะ แต่ใครกันนะ ถึงกับทำให้นรก ไม่เป็นไรนะหลิงซวน มีฉันอยู่ทั้งคน นายอะนะ เฮ้ยแกที่ใส่แว่นดำอะไปนั่งข้างหลังนู่นไป ตรงนี้ฉันจะนั่ง ฟ้านปิง อย่าก่อเรื่อง ไปซะ เฮ้ย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไม่อยากมีจมูกแปะไว้บนหน้าแล้วหรือไงฮะ รู้จักสตาร์ดัสไหม ฉันน่ะเป็น หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีเถอะ รอให้ถึงเทียนหลานเมื่อไร ฉันจะทำให้แกคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิต เที่ยวบิน บี เจ็ดสองศูนย์ จากอินจีเดินทางไปยังหลงเหยียนกำลังจะนำเครื่องลง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ เซียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีให้บริการค่ะ ประเทศหลงเหยียน เมืองเทียนหลาง สนามบินเซียงกง เครื่องลงมาแล้วก็หนีเลย กล้ามีเรื่องกับฉัน อย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้ หลิงซวน ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระ เธอเอาของกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน อ้าวเหรอ ก็ได้ ไว้เจอกันนะ อืม ยินดีต้อนรับครับ หลงเหยียน ฉันกลับมาแล้ว คฤหาสน์เทียนไห่กวนหลาน ยินดีต้อนรับท่านกลับหลงเหยียนครับ พวกแกจงไปประจำการที่เมืองใหญ่สืบหาคนทรยศเมื่อสี่ปีก่อนและข่าวคราวของอินนี่มา ถ้าใครหน้าไหนขัดขวางก็ฆ่าไปได้เลย รับบัญชาแม้ต้องตายพวกเราจะทำภารกิจให้สำเร็จท่านครับ นี่ข้อมูลของตระกูลใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ ลูกหลานของกลุ่มนักรบหลงอิงก็อยู่ที่นี่ด้วย มีมากหลายตัวที่ใช้งานได้ครับ ระยะนี้ตระกูลเหยียนหยางกับพันธมิตรซูหวงมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้น คงกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ การหายตัวไปของพี่อินนี่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คนที่ยอมปล่อยให้อินนี่มีชีวิตอยู่ในหลงเหยียนแทบจะนับนิ้วได้ เขาคงไปเจอเบาะแสคนที่ลอบทำร้ายเราในปีนั้น ฉันกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อล้างแค้น จิงเซียนเขาคิดว่าการหายตัวไปของพี่อินนี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ด้วยความสามารถของพี่อินนี่อีกไม่นานก็คงเอาข่าวดีกลับมาให้เรา ฉันต้องการควบคุมเมืองเทียนหลานในระยะเวลาที่สั้นที่สุด ใช่พวกคนในรายชื่อหรอครับ ให้พวกเขาเลือกเองว่าจะอยู่ข้างฉันหรือว่าจะตาย จริงด้วยครับ พี่สาวของมู่เฟิงถูกกลุ่มซายเยเข้ามาวุ่นวาย ท่านจะให้ผม
ชาติชั่ว
เวลากับสถานที่ เจ็ดนาฬิกาห้องประชุมเทียนหลาน ปิดล้อมไว้อย่าให้ใครหนีออกไปได้ รับทราบครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการซื้อห้องประชุมเทียนหลานเดี๋ยวนี้ โอ้โห อยู่ในเทียนไห่กวนหลานได้ ไม่เบาเลยนี่หว่า ถึงว่าทำไมแกถึงอวดดีนัก แต่น่าเสียดายที่มามีปัญหากับคนอย่างฉัน ก็เท่ากับมีปัญหากับตระกูลซิงเฉิงด้วย อยากโทษก็โทษความโง่ของแกเถอะ ฉันเองก็ไม่ใช่คนไร้เหตุผล ถ้าแกยอมหักแขนหักขาตัวเองแล้วเลียรองเท้าของฉัน ฉันอาจจะพิจารณาไว้ชีวิตแก ไอ้แมลงเม่า กล้าดียังไงมาขวางทางฉัน
เอื้อ
โง่แบบนี้ก็สมควรตายแล้ว ช่างโง่เขลาจริงๆ ต่อให้ราชันสามคนร่วมมือกันก็ยังไม่กล้าประจันหน้ากับความโกรธของนายท่านเลย จากนิสัยใจร้อนของนายท่าน กลุ่มซาเยคงต้องหายไปจากหลงเหยียนซะแล้วล่ะ โอ้ คุณชิวมาแล้ว มาครับ เชิญนั่ง เชิญนั่ง ฮ่าฮ่า คุณชิวนี่นัดยากจริงๆเลยนะครับ ให้ผมรอตั้งสองเดือน ถ้าผมไม่ใช้ความสัมพันธ์ของกลุ่มซาเยคุณชิวคงไม่ยอมมา มีธุระอะไรก็รีบพูดเลยค่ะ กลุ่มซาเยต้องการทำธุรกิจอะไรกับฉัน นั่งก่อนแล้วคอยคุยกันสิครับ คุณหลิวช่วยมีมารยาทด้วยค่ะ มาถึงที่นี่แล้วยังจะเล่นตัวอีก ฉันอยากได้เธอมาตั้งนานแล้ว วันนี้เธอต้องเป็นของฉัน จะบอกอะไรให้ ห้องประชุมเทียนหลาน พวกเราจองไว้หมดแล้ว ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก ตอนเป็นนักเรียนเธอดูสดใสบริสุทธิ์ ฉันได้เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้แล้ว วันนี้คุณหนูชิวจะนอนกับฉัน หรือว่าจะนอนกับพี่น้องของฉันนับสิบคนดีล่ะ เดี๋ยวหลิงไอ้คนชั่ว คุณชายแย่แล้วครับ
อ่า
ไอ้เวรเอ้ย ใครหน้าไหนมันกล้าบุกมารังรักของฉันวะ จะตายอยู่แล้วจะรู้ไปทำไม
ชิงห้าว ฉันไม่ได้ฝันใช่ไหม
ผมเอง พี่มู่หานไม่เป็นไรแล้วครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะจัดการเอง พี่มู่หาน ผมกลับมาแล้ว
ไอเด็กบ้าหายไปไหนตั้งหลายปี นายรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงนายแค่ไหนเออ
อะไรของไอ้เด็กนี่วะ กล้าดียังไงมาขัดจังหวะฉัน พวกแกจะมัวยืนโง่อยู่ทำไม เข้าไปจัดการมันสิ ฆ่าไอ้เด็กนั่นเลย มีอะไรฉันรับผิดชอบเอง นั่นคำสั่งเสียของแกใช่ไหม
จิงห้าว เขาคือคุณชายของกลุ่มตระกูลไซโยเว ซึ่งเป็นองค์กรใต้ดิน นายรีบหนีไปจะดีกว่า
นางบ้าเพิ่งจะรู้สึกกลัวหรือไง แต่มันสายไปแล้วละ เดี๋ยวลูกน้องของฉันจะจัดการกับแกและไอ้แมงดานั่นจนตายไปข้างหนึ่ง ฉันจะทำให้เธออยากตายมากกว่าอยากมีชีวิตอยู่เลยล่ะ ว่าไง ห้องประชุมเทียนหลานเป็นของพวกเราแล้วครับ คนของกลุ่มไซเวข้างนอกเองก็ถูกจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ดีมาก จะให้ผมหนีเหรอ คำคำนั้นไม่เคยอยู่ในหัวผมหรอกครับ ส่วนตายดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อ ฉันขอส่งคำนี้คืนให้แก จะตายอยู่แล้วยังจะปากดีอีก อย่าคิดว่าตัวเองมีพลังนิดหน่อยแล้วจะเก่งกาจ ลูกน้องของฉันเองก็มีเหมือนกัน ตอนนี้คนทั้งตึกเป็นของฉัน แกตายแน่ไอ้แมงดา ย่า ที่จริงแมลงเม่าอย่างพวกแกไม่ควรให้ฉันออกแรงด้วยซ้ำ แต่พวกแกดันหาเรื่องคนที่ไม่ควรหาเรื่องด้วย บัวบรรลัยกัน อ้าปะ เป็นไปได้ยังไงกัน พลังร้ายแรงแบบนี้ แกเป็นหยวนจิ้งเหรอ อย่า อย่าเข้ามาละ ไอสัตว์ประหลาด ใครก็ได้ช่วยด้วย แกอยากให้ฉันตายดีกว่าอยู่ไม่ใช่หรือไง
จิงห้าว ถึงยังไงหลิวหลิงก็เป็นลูกชายของหัวหน้ากลุ่มซาเยเว ถ้าฆ่าเขา
พี่มู่หลานปิดตาไว้ครับ ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง แกไม่ได้ยินที่มู่หลานพูดหรือไง แกฆ่าฉันไม่ได้ ฉันคือคุณชายใหญ่แห่งซายเว ลูกศิษย์ของสำนักเสวียนคง ถ้าแกฆ่าฉัน นี่แกกำลังสั่งสอนฉันอยู่งั้นเหรอ แม่งเอ้ย มันเป็นสัตว์ประหลาดมาจากที่ไหนวะเนี่ย ช่วยไม่ได้แล้ว นี่คือของที่อาจารย์ให้มา คิดจะให้ฉันตายพร้อมกับแกหรือไง ดอกบัวนั้นหรือว่าแกจะเป็นเซียวพูดมากจริงๆ ตายไปได้แล้ว อาอา
จิงห้าว นายใจร้อนเกินไปแล้วนะ ฉันรู้ว่านายเก่ง แต่หลิวหลิงเป็นถึง
พี่มู่หาน ถ้าหากว่าผมยังอยู่ที่นี่จะไม่มีใครทำร้ายพี่ได้ ผมสัญญากับมู่เฟิงไว้แล้วว่าจะปกป้องพี่ และผมจะรักษาคำสัญญานี้ตลอดชีวิต มู่เฟิง ไอ้พวกคนที่มันฆ่านาย ฉันจะไม่ให้มันหนีไปได้สักคนเดียว
กลับมาคราวนี้นายคงไม่มีที่อยู่สินะ ไปบ้านฉันไหม
ตามนั้นเลยครับพี่ ที่ที่มีพี่อยู่คือบ้านของผม
แหมแหมเดี๋ยวนี้ปากหวานกับพี่เป็นด้วยนะ สี่ปีแล้ว เราสูญเสียมู่เฟิง น้องชายคนเดียวของเราไป แต่ก็ต้องขอบคุณสวรรค์ที่นายยังมีชีวิตกลับมา เราเชื่อว่ามู่เฟิงที่อยู่บนฟ้าก็คงรู้สึกยินดีเช่นกัน นายกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่โทรหาพี่ล่ะ
เมื่อวานนี้เองครับ หิวข้าวแล้วใช่ไหม มากินข้าวกันครับ
ตอนแรกฉันก็ไม่หิวหรอกนะ แต่พอนายพูดก็หิวเลย ไม่ได้กินอาหารที่นายทำมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย มู่เฟิงเองก็ชอบอาหารที่นายทำมากเหมือนกัน ช่างเถอะ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว ฝีมือนายยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ พี่จัดห้องให้แล้วนะ ไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ล้างจานเอง
ไม่เป็นไรครับ มีอะไรพี่ก็ไปทำเถอะ
จิงห้าว ที่นายกลับมาคราวนี้เพราะมู่เฟิงหรือเปล่า
แก้แค้น เรื่องในครั้งนั้นผมจะเอาเลือดพวกมันมาชำระแค้น
จิงห้าว
พี่มู่หาน
พี่รู้ว่าคงเตือนนายไม่ได้ แต่ว่าไม่ว่านายจะทำอะไร พี่ก็จะอยู่ข้างนายเสมอ แต่นายต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันสูญเสียน้องชายไปแล้วหนึ่งคน ฉันไม่อยากสูญเสียนายไปอีก
ตอนนั้นผมไม่ได้ปกป้องมู่เฟิงให้ดี แต่ตอนนี้ผมมีกำลังมากพอที่จะปกป้องทุกคนที่ผมให้คุณค่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าผมยังอยู่จะไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ทั้งนั้น นี่เป็นคำสัญญาที่ผมจะรักษาไว้ตลอดชีวิต มาแล้ว
จิงห้าว นี่ดึกแล้วนะ จะไปไหนน่ะ
ไปจัดการพวกแมลงเม่า ผมไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมกลับมา หัวหน้า ที่นี่แหละครับ บังอาจมาฆ่าลูกชายฉัน ต่อให้แกเป็นโอรสสวรรค์ วันนี้แกก็ต้องตาย หัวหน้ากลุ่มโซเยเว หลิวไค หัวหน้าครับ ชิวโม่หานจากหานเฟิงเทคอาศัยอยู่ที่นี่แหละครับ เธอคือผู้หญิงคนสุดท้ายที่ได้เจอกับคุณชาย พวกคุณเป็นใคร อย่ามายุ่ง ไปตายซะ อ้า อาไหล เฝ้าประตูไว้ ถ้าใครกล้าขัดขวางก็ฆ่าทิ้งได้เลย จัดการให้สะอาดด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ใครที่มันกล้ามาขวางทางกลุ่มซายเว จุดจบก็มีแต่ความตาย คุณเฉิน คนที่มันฆ่าลูกชายผม อาจจะเป็นพวกที่มีพลัง ฝากด้วยนะครับ หลิวหลิง เป็นลูกศิษย์สำนักเรา ฆ่าเขาก็เท่ากับเหยียบหน้าสำนักเสวียนคง ต่อให้มันจะเป็นระดับหยวนจิ้ง ถึงมีปีกก็หนีไม่พ้น ดีมาก วันนี้ฉันจะเอานางผู้หญิงชาติชั่วนั้นมาสับเป็นหมื่นชิ้น สังเวยให้ลูกชายที่อยู่บนสวรรค์ อ้า ผู้มียุทธ ไฟอะไรเนี่ย อ้า หัวหน้าช่วยด้วย รีบหลบไปไอ้แบบนี้ หยวนจิ้ง ไม่สิ มึงเป็นใครฟะ แน่จริงก็โผล่หัวออกมา ทำตัวเป็นไอ้ลูกเต่าหดหัวไปได้ ระวังตัวไว้ครับ คนที่ฆ่าหลิวหลิง ต้องเป็นพวกที่มีวิชาแน่ แถมอย่างต่ำก็ต้องระดับหยวนจิ้ง ลูกเต่าหดหัว ฮึตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยหดหัวมาก่อนเลย ในเมื่อโผล่หัวมากันครบแล้ว ในคืนลมแรงที่มืดมิด พวกแกเสนอหน้ามากันถึงที่ ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหา หือ คือนองเลือดงั้นเหรอ ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ระวังด้วยครับ พลังของมันไม่เหมือนกับคนทั่วไป คุณเฉินกลัวเหรอ กลุ่มไซเยของผมอยู่ในเทียนหลานมาหลายปี ใหญ่ยิ่งกว่ามังกร ต่อให้มันเป็นจอมยุทธขั้นหยวนจิ้ง วันนี้มันก็ต้องตาย พวกแมลงเม่าไม่รู้จักเจียมตัว ฉันจะถามเพื่อความแน่ใจ หลิวหลิง ลูกชายของฉันแกเป็นคนฆ่าใช่ไหม พอดีฉันไม่ชอบจำชื่อแมลง แกคือกลุ่มชาเย็นใช่ไหม มากันครบยังล่ะ หน่อยแน่แก ปากดีนักนะ วันนี้ต่อให้พระเจ้าก็ช่วยแกไม่ได้ ย่อ ช้าเกินไป น่าเบื่อจริงๆ แก หึ พวกแกทำได้แค่นี้เองเหรอ อายุไม่เท่าไรแต่ความสามารถกลับกล้าแกร่ง ฉันคือผู้อาวุโสสำนักเสวียนคงเฉินเจี้ยนเฟย หนุ่มน้อยเธอชื่ออะไรมาจากไหนกัน แกไม่คู่ควรรู้ชื่อของฉัน รีบจัดการมันเร็วเข้า เฉินเจี้ยนเฟย รีบฆ่ามันซะ อย่าว่าแต่ไม้จีหลิงเลย ถ้าคุณต้องการอะไรผมก็จะให้หมดเลย ช่วยไม่ได้ รับเงินมาแล้วก็ต้องทำงานให้เสร็จ ไม่ว่าเธอจะเป็นใครมาจากไหน ยังไงวันนี้ก็ต้องตาย คนตายไม่มีสิทธิ์พูด ฉันขอชีวิตของเธอแล้วกัน พูดมาก เข้ามาพร้อมกันให้หมดเลย กระบวนท่าที่สอง หมัดแหวกนภา ดอกไม้ริมทางงดงามแต่ไม่หอม ไม่จริงนะ แกมัน ลูกชายกลุ่มไซเยเวตาย หัวหน้ากลุ่มไซเยสั่งให้คนจากสำนักเสวียนคงมาแก้แค้น แต่สุดท้ายโดนชายคนหนึ่งฆ่าตายหมดเลยครับ รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ไม่แน่ใจครับ อายุนางน้อยแต่เก่งมากจากที่ดูแล้วขั้นต่ำไม่น้อยกว่าหยวนจิ้ง จับตาดูไว้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของทั้งสองประเทศ ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องผิดพลาดอะไรทั้งนั้น ครับท่าน
กลับมาแล้วเหรอ พวกกลุ่มชายเยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน ถ้าผมยังอยู่ ผมก็จะปกป้องพี่ให้ปลอดภัย
จิงห้าว พรุ่งนี้สกุลเถาจัดงานเลี้ยงรวมลูกหลานทั้งเทียนหลาน พี่อยากให้นายไปด้วย ชุดอยู่บนเตียงพี่เตรียมไว้ให้แล้ว ไปลองดูได้ไหม
งานเลี้ยง สกุลเถา ตระกูลใหญ่อันดับสามในเทียนหลานที่ชิงเสียงบอกนั่นน่ะหรือ งานเลี้ยง ที่จริงก็ถึงเวลาที่จะทำความคุ้นเคยกับพวกที่กุมอำนาจในเมืองอยู่แล้ว หวังว่าจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ พวกแมลงเม่าน่ารำคาญ ไปซะ อ่า โดนจับได้งั้นเหรอ อ่า แขนฉัน ไม่ใช่แค่หยวนจิ้นแน่ ต้องรีบกลับไปรายงานองค์กร ไม่อย่างนั้นไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง